สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนี่เคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษรอบที่แล้ว หลักร้อยมาหกเป๊ะนะครับ ตัวฟันไม่มานะครับ ต้องขออภัยนะครับ เสียดายเหมือนกันครับหกไม่น่าไปร้อยนะครับสำหรับขารูดต้องขออภัยนะครับ โอเคครับฮานอยพิเศษ หลังจากที่วิเคราะห์ว่าจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล <laughs> มาเบิ้ลรอบนี้เลย เอาต่อไปต่อไปถ้าสังเกตจุดจำง่ายๆนะครับ ถ้าพี่น้องบนล่าง ช่วยกันจำนะครับ ถ้าพี่น้องบนล่างโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ โอเคครับฮานอยพิเศษวันนี้ในเมื่อมันหกแต้มบนล่าง ติดไว้ก่อนเลยครับ สักครู่นะครับ วันนี้เด่นสามหกครับผม ฟันหกครับ ขารูดขาวิ่งจัดหกครับ ขารูดขาวิ่งจัดหก เจาะครับ หนึ่งหก ห้าหก แล้วก็เจ็ดหกครับ ชุดสามครับ สองสาม สี่สาม แล้วก็ตัวมันเองครับหกสามครับ หลักร้อยใส่สามครับ หลักร้อยใส่สาม กลัวกลัวกระดกเหมือนกันผมผมพูดถึงผมว่ากลัวกระดกเหมือนกัน <laughs> ไอ้ฟันหกทีไรนี่ ไม่รู้เป็นไง โอกาสจะกระดกก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> เออเป็นไปได้แอบพี่เพิ่งครับขอประทานโทษครับพอดี ถ้าเบิ้ลอีกรอบนึงน่าจะเป็นหกหกหรือเก้าเก้านะครับ ลองติดไปนะครับหกหกกับเก้า หกหกกับเก้าเก้าลองติดไป เพราะว่ามันหกแต้มบนล่างนะหกแต้มบนล่าง โอกาสที่มันจะเบิ้ลอีกก็เป็นไปได้นะครับ โอกาสที่มันจะเบิ้ลอีกก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็มาสามหกหกหรือไม่ก็หกสามสาม เบิ้ลหามต่อก็เป็นไปได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองมัดกับลองมัดกับท่านอื่นที่เดินดีก็ได้นะครับ ในเมื่อเมื่อแต่ถ้าขารูดใครชอบเล่นวิ่งสองตัวรบกวนกรุณาเอาสามหกไปวิ่งบนนะครับ แต่ถ้ารอบถ้าชอบตัวเดียวก็เอาตัวฟันเอาหกไปวิ่งบนแล้วรูดล่างนะครับผม ลองพิจารณาดูได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่อง อาร์ต นิเคอิ ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมอัพลง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รวยๆทุกท่านนะครับ